เปิดโลกด้วยเสียง ห้องสมุดแห่งอนาคต Future Podcast or Future Library by Richlyquotes คำคมคนมีตัง สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์สำหรับคนที่รักการพัฒนาตัวเองนะครับ วันนี้อยู่กับผมนัท Richlyquotes นะครับในหมวด Self Development นะครับ หัวข้อวันนี้ผมอยากจะมาแชร์ให้ทุกๆคนฟังมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นสำหรับคนที่อยากพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นในทุกๆวันนะครับ ซึ่งก็คือ Growth Mindset นั่นเอง ภาษาไทยก็คือ แปลว่ากรอบความคิดแบบเติบโต ซึ่งทำไมผมถึงต้องมาพูดถึง Growth Mindset นั่นเพราะว่ามันสำคัญจริงๆครับ ผมได้ค้นคว้าแล้วเจอบทความที่น่าสนใจของดร. Carol Dweck ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ ได้ทำการศึกษาเรื่อง Growth Mindset และก็ Fixed Mindset เธอได้สังเกตพฤติกรรมนักเรียนนะครับ แล้วก็ได้แบ่งเด็กออกเป็น 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่มี Fixed Mindset นะครับ แล้วก็ Growth Mindset โดยเด็กที่มี Fixed Mindset เนี่ยเป็นเด็กที่เชื่อว่าความสามารถของเขามีอยู่เท่าเดิม เกิดมายังไงก็เป็นแบบนั้น ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อให้เด็กกลุ่มนี้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถนัด เขาจะบอกตัวเขาเองว่าเขาไม่มีวันทำได้ กลัวความล้มเหลว แล้วก็หาข้ออ้างให้กับตัวเอง ซึ่งผมเองก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนะครับ ส่วนกลุ่มที่มี Growth Mindset เนี่ยเป็นเด็กที่เชื่อว่าความสามารถเนี่ยเกิดจากความพยายาม เขาสามารถเก่งขึ้นได้เมื่อพยายามมากขึ้น มองความท้าทายหรือความล้มเหลว เป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองทำให้เด็กกลุ่มนี้ชอบเรียนรู้ขวนขวายไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็มี Growth Mindset เพิ่มมาจากแต่เดิมเยอะมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีพลังบวกเยอะขึ้นนะครับ จากการทำเพจ Richlyquotes นะครับคำคมคนมีตังค์นะครับ ก็เลยอยากเห็นตัวเองเก่งกว่าเดิม เพื่อที่จะได้นำข้อมูลดีๆนะครับที่น่าสนใจมาแบ่งปันแล้วก็มาเติบโตไปด้วยกันนะครับ พอมีมากขึ้นเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ลองไปปรับใช้กันนะครับ ทีนี้ผมขอขยายความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเจ้า Growth Mindset อันนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เจ้า Growth Mindset คือกรอบความคิดแบบเติบโต คือเชื่อว่าสมองของมนุษย์ทุกคนพัฒนาได้ขึ้นอยู่กับอัตราการเรียนรู้ความสามารถและสติปัญญา เป็นเรื่องของพรแสวงครับไม่ใช่พรสวรรค์ คนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโตสังเกตง่ายๆนะครับ เขาจะไม่ยึดติดกับผลลัพธ์เท่าไหร่ และก็เชื่อว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาดีหรือไม่ดีนะครับ ก็สามารถนำไปสู่การพัฒนาได้เสมอ จึงมีความสุขอยู่กับการเรียนรู้จากปัญหาและก็มองความล้มเหลวเป็นเรื่องท้าทาย มีความมุมานะที่จะแก้ไขอุปสรรค ไม่ท้อถอย อยากเติบโตเรียนรู้ในทุกๆวัน มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ กล่าวได้ว่าคนที่มี Growth Mindset เนี่ยจะมีชุดความคิดที่ทำให้ก้าวหน้า และมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า แต่นะครับ ใครที่มี Fixed Mindset เขาก็จะมีความคิดที่คาดหวังว่าผลลัพธ์จะต้องออกมาดี อะไรที่มีความเสี่ยงสูงว่าจะต้องทำออกมาแล้วมันจะไม่ดีเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยลงมือทำหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าหากใครที่มี Fixed Mindset เนี่ยไม่ได้แปลว่าแย่หรือว่าผิดนะครับ คนส่วนมากเนี่ยโตมาพร้อมกับการมีชุดความคิดแบบ fixed mindset แต่สามารถปรับเปลี่ยนกันได้ครับ ดังนั้นใครที่วันนี้รู้สึกว่าเรายังเก่งกว่าเดิมได้อีกนะครับ ต้องหมั่นเพิ่ม growth mindset ในวันนี้เลยนะครับ อย่าดูถูกพลังของการทำเล็กน้อยแต่ว่าต่อเนื่องนะครับ เหมือนกับในหนังสือ Atomic Habits นะครับ ได้บอกเอาไว้ว่าเล็กน้อยคูณความต่อเนื่องผลลัพธ์เท่ากับมหาศาลนะครับ ถ้าเราจะเริ่มสัปดาห์หน้ามันจะช้าเกินไปครับ เริ่มวันนี้เลยนะครับ ฟังจบแล้วรีบเติม growth mindset กันนะครับ หากใครที่กำลังสงสัยว่าแล้วจะเติม growth mindset ได้ยังไง ผมก็มี 5 ไอเดียดีๆนะครับมาแบ่งปันกัน ข้อที่ 1 นะครับ เชื่อ ถ้าใครที่ฟังอยู่นะครับ แล้วก็อยากมี growth mindset นะครับ คุณต้องเชื่อก่อน อย่างที่ในภาษาอังกฤษนะครับเขาจะมีคำกล่าวที่ว่า if you believe in yourself anything is possible ต้องเชื่อก่อนนะครับ เชื่อว่าสมองของคุณเนี่ยยังพัฒนาไปได้อีก ไม่ว่าวันนี้จะมีใครมาบูลลี่ว่าไม่ฉลาดหรือว่าโง่ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่คุณเคยได้ยินมานะครับ ผมอยากจะให้ลืมไปนะครับ แล้วก็ตั้งใจฟังนะครับ ฟังผมนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าสมองของคุณเนี่ยพัฒนาได้ตลอดเวลา และสิ่งสำคัญกว่าก็คือคุณต้องเชื่อด้วยครับว่า เอาละพูดคำว่าเชื่อนะครับ 3 2 1 เชื่อ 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 เยี่ยมครับ แม้ผมจะไม่ได้ยินคำว่าเชื่อจากคุณนะครับ แต่ว่าสมองของคุณนะครับ แล้วก็คุณได้ยินนะครับ ทีนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่าสมองของคุณจะพัฒนาและดีกว่าเดิมได้ยังไง เมื่อคุณเชื่อและเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ หรือเรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยทำนะครับ จะส่งผลให้เซลล์ประสาทตัวหนึ่ง วิ่งไปยังอีกตัวหนึ่ง ต่อกันไปเป็นทอดๆนะครับ และก็เชื่อมโยง ไปยังใยประสาททำให้คุณจำได้มากขึ้นเก่งขึ้นครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณวันๆหนึ่งไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเลย เซลล์ในสมองก็จะค่อยๆลีบลง แล้วก็ตายจากไป ดังนั้นเชื่อและทำสิ่งใหม่ๆนะครับ ข้อ 2 ครับ ตั้งเป้าหมาย ผมแนะนำนะครับให้หยิบกระดาษ A4 นะครับมา 2 แผ่น แผ่นแรกเขียนเป้าหมายที่คุณจะลงมือทำเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อะไรก็ได้นะครับ เช่น ความรู้ที่อยากรู้วิชาที่อยากเก่งขึ้นนะครับ ภาษาอังกฤษไอเดียในการทำธุรกิจหรือวิธีการหาเงินต่างๆนะครับ เขียนออกมาเยอะๆนะครับ แล้วก็เลือก 5 อย่างที่คุณคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ แล้วก็ไม่ยากจนเกินไป แล้วก็เอามาเขียนในกระดาษอีกแผ่นนะครับ แล้วก็แปะเอาไว้ที่ตู้เย็นหรือในที่ที่คุณจะมองเห็นบ่อยๆ ข้อ 3 นะครับ เปิดใจ เปิดใจเป็นคำสองคำที่ช่วยให้คุณมี growth mindset ได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็คือไม่ว่าวันนี้คุณจะเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่าง หรือเรียนรู้บางอย่างอะไรก็ตามนะครับ แล้วมันดันไม่เหมือนอย่างที่คิด ผลลัพธ์ออกมาไม่ดี หรือไม่เป็นชิ้นเป็นอันก็ตามนะครับ ให้คุณทำใจ และเปิดใจครับ เปิดใจในความผิดพลาดนั้นให้มองว่ามันไม่ใช่ความล้มเหลว เป็นเพียงแค่บทเรียนอีกบทหนึ่งที่จะช่วยให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายได้มากขึ้น ข้อ 4 ครับ ใช้พลังของคำว่าใกล้แล้ว บ่อยๆ ครั้งเลยนะครับที่เรามักจะบอกตัวเองว่า ตัวเองทำไม่ได้ เราทำไม่ได้หรอก มันยากเกินไป ไม่เอานะครับ เลิกพูดประโยคอะไรแบบนี้นะครับ คนที่มี Fixed Mindset เขามักจะพูดกัน พยายามเปลี่ยนให้เป็นประโยคที่ว่า ตัวเราใกล้ทำได้แล้ว ตัวเราเนี่ยทำได้อยู่แล้ว เราใกล้ที่จะประสบความสำเร็จแล้ว พยายามพูดบ่อยๆนะครับ สมองมันไม่รู้หรอกครับว่าอันไหนเป็นเรื่องจริงไม่จริงนะครับ ดังนั้นถ้าคุณกรอกหูตัวเองอยู่บ่อยๆนะครับว่าใกล้สำเร็จแล้วนะครับ สมองมันก็จะคิดแล้วก็ทำเหมือนคนที่ใกล้สำเร็จจริง ๆ ข้อ 5 นะครับ เลิกโทษคนอื่น ข้อนี้สำคัญนะครับ เวลาเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือโฟกัสที่ปัญหา ไม่ใช่โทษคนอื่นว่า เพราะเธอไงถึงเป็นแบบนี้ เพราะนายนั่นแหละถึงเป็นแบบนี้ แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ และที่สำคัญก็คือต้องไม่โทษตัวเองด้วย เพียงแต่เราต้องรู้ว่าเรายังต้องปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมอีก เราต้องแก้ไขอะไรได้อีก เราเติมอะไรได้ไหม เราต้องมีแนวคิดแบบนี้ครับ ไม่งั้นมันคงจะไม่ work นะครับ ถ้าเกิดมัวแต่ไปโทษคนอื่น โดยที่เราเองก็ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรใด ๆ เลย คือคิดว่าตัวเองถูกและเก่ง แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราเป็นแค่คนธรรมดาที่หยุดการเรียนรู้ แต่ว่าเอาแต่ไปโทษคนอื่น จริง ๆ แล้วมีวิธีการเพิ่ม growth mindset เยอะมากนะครับ เยอะมากๆเลย แล้วก็นี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเล็ก ๆ น้อยๆ เท่านั้นนะครับ ลองจำและนำไปปรับใช้กันดูนะครับ เอาไว้ EP หน้านะครับ จะมาเพิ่มเติมนะครับแบบ advanced นะครับ ลงลึกให้ได้ฟังกันอีกนะครับ เบนจามินแฟรงคลินนะครับเคยกล่าวเอาไว้ว่า you can do anything you set your mind to แปลเป็นไทยก็คือนะครับ คุณเปลี่ยนมันได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณยอมเปลี่ยน mindset นะครับ Steve Jobs เคยกล่าวไว้ว่า stay hungry stay foolish แปลเป็นไทยก็คือจงกระหายและทำตัวให้โง่ตลอดเวลา หากใครนะครับที่เคยมี Fixed Mindset และอยากจะมี Growth Mindset อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เผื่อวันหนึงกลับมาดูพอดแคสต์นี้แล้วจะได้จำกันได้นะครับ จะได้พูดคุยกันนะครับ และสำหรับใครที่ดูทาง YouTube อยู่นะครับ ก็ตอนนี้เรามี Spotify Podcast นะครับ แล้วก็มี Apple Podcast แล้วนะครับ ลองไปพูดคุยกันได้นะครับ โดยเฉพาะ Spotify Podcast นะครับ เราจะทำโพลนะครับในแต่ละ episode นะครับ หรือว่าทำคำถามให้ได้พูดคุยกันตอบโต้กันนะครับ อย่างเช่นหัวข้อต่อไปที่จะคุยกันอยากจะฟังเรื่องอะไรนะครับ ก็จะได้หาข้อมูลมาให้ตรงใจกับทุกๆคนที่ฟังอยู่นะครับ อย่าลืมด้วยนะครับกับ Spotify และก็ Apple Podcast นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าให้คำว่ารู้แล้วทำให้คุณพลาดเรื่องราวดีๆนะครับ